ครับครูเปานะครับวันนี้จะมาสอนเล่นเพลงโปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณนะครับของ W501 นะครับเล่นบนกีตาร์โปร่งนะครับผมเพลงนี้ก็เป็นเพลงหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็ใช้ในการนมัสการของคริสตจักรผมเองก็บ่อยเหมือนกันนะครับทีนี้เพลงนี้เนี่ย original มันจะอยู่ในคีย์ B นะครับผมมาเปลี่ยนเป็น G เนาะเพื่อให้เล่นง่ายขึ้นนะครับแล้วก็เผื่อว่าในการปรับคีย์ในการร้องเนาะอาจจะถ้าเกิดว่าใน original สูงไปเนี่ยเราก็เลื่อน capo ลงไปได้นะครับก็หนีบ capo ในเฟสที่4นะครับก็จะเล่นได้ไปพร้อมกับ YouTube เลยนะครับทีนี้ก่อนจะไปดูว่าเล่นยังไงอย่าลืม Subscribe ช่องไว้หน่อยนะครับแล้วก็ไปกดไลค์ไว้ใน Facebook แชร์ไปได้ก็จะเยี่ยมมากเลยนะครับว่าเป็นพระพรกับท่านพอเราผมได้เห็นว่าโอเคเนี่ยได้มีกดไลค์กดแชร์อะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเชื่อว่าพี่น้องจะได้รับพระพรเนาะโอเคทีนี้เพลงนี้นะครับก็จะมีพอเปลี่ยนเป็น G ปุ๊บเนี่ยก็คอร์ดที่ใช้ก็จะอยู่ในคีย์ G นะครับแต่ว่าผมหนีบ capo นะเพื่อที่ว่าจะได้ตรงกับ original นะครับซึ่งในคริสตจักรก็นำอยู่ในคีย์ B หรือคีย์ A แล้วแต่สัปดาห์นะครับหรือบางทีถ้าเป็นผู้หญิงนำก็จะเป็นอีกคีย์หนึ่งเนาะโอเคทีนี้อันนี้อยู่ในคีย์ G นะครับมีคอร์ด G นะครับมี A minor B minor นะครับมีคอร์ด C มีคอร์ด D แล้วก็ E minor นะครับทีนี้เพลงนี้เนี่ยมันออกจะร็อกร็อกดุๆหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ได้เร็วมากนะครับความเร็วมันอยู่ที่ 80 ประมาณนี้นะครับทีนี้ pattern ที่ใช้นะครับผมก็จริงๆมันใช้ได้2 pattern เนาะแต่เดี๋ยวพอเล่นกีตาร์ตัวเดียวเนี่ยผมว่าเล่นเป็น pattern อันนี้แล้วกันนะครับที่ผมว่าน่าจะเหมาะสมเนาะผมก็จะดีดเป็นเป็นอันนี้นะครับเป็น one two three ลง ลงขึ้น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 ลงนะครับหรือถ้าเราฟังร็อกๆหน่อยเนี่ยจริงๆมันจะเป็นอีก pattern หนึ่งก็ได้นะ pattern นี้ก็ได้นะ3 4ก็ได้ทั้ง2 pattern นะครับแต่ผมรู้สึกว่าถ้าผมเล่นกีตาร์ตัวเดียวเนี่ย ผมน่าจะเล่นเป็นอันนี้มากกว่านะครับทีนี้มาลองดูในเพลงเนาะมาดูว่าแต่ละท่อนมันเล่นยังไงนะครับเพลงมันก็จะมีอยู่ สองท่อนหลักๆนะครับแค่ verse กับ hook แค่นั้นเองนะครับมาดู verse กันนะครับ one two three ไปเราแสวงหาพระองค์ พระผู้ทรงดำรงนิรันดร์ พระองค์ไม่เคยแปรผันทรงกำหนดคืนวัน ไม่เคยลืมพระสัญญา แล้วก็ verse 2คอร์ดเหมือนกันนะครับไปดูท่อนฮุกเลยนะครับ one two three ฝ่ายวิญญาณให้ข้าเห็น เปลี่ยนจิตใจข้าให้เป็นเหมือนพระองค์เปิดบัญชรแห่งท้องฟ้า เทพระพรพระองค์ลงมา ให้เต็ม โปรดในคำอธิษฐานและอ้อนวอนเป็นกลิ่นหอมที่บัลลังก์ของพระองค์ โปรดทรงนำให้ชีวิตข้ามั่นคง ในทางพระองค์ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทีนี้มันจะมีอยู่ตรงท่อนที่ท่อนฮุกนะครับที่ถ้าเกิดเราฟังในเพลงเนี่ยมันจะมีลูกเล่นอันนึงเนาะ ตรงที่ว่า ช้อนแห่งท้องฟ้าเทพระพรพระองค์ลงมา ให้เต็ม ตรงนี้นะครับไป D minor แต่เราไม่ไปตรงนั้นก็ได้นะเมื่อกี้ผมเล่น G ไปยาวๆเลยก็ได้นะครับเพื่อว่าไม่ยากมากเนาะแต่ถ้าเกิดว่าจะเสริมเข้าไปก็มี D minor นะครับเสริมเข้าไปตรงนั้นนะโอเคทีนี้มาลองดูทั้งเพลงเลยนะครับ จะเปิดเมทรอนอมไปด้วยนะครับ one two three ไป intro ก่อนนะครับ verse 1นะครับ ข้าแสวงหาพระองค์ พระผู้ทรงดำรงนิรันดร์ พระองค์ไม่เคยแปรผันทรงกำหนดคืนวัน ไม่เคยลืมพระสัญญา verse 2จิตใจโหยหาพระองค์ ความรักที่มันคงล้อมค่า พระธรรมที่ให้ความหวังเต็มไปด้วยฤทธา ข้าเข้ามาที่พระพา โปรดเปิดตาฝ่ายวิญญาณให้ข้าเห็น เปลี่ยนจิตใจข้าให้เป็นเหมือนพระองค์เปิดบัญชรแห่งท้องฟ้า เทพระพรพระองค์ลงมา ให้เต็ม ในคำอธิษฐานและอ้อนวอน เป็นกลิ่นหอมที่บัลลังก์ของพระองค์ โปรดทรงนำให้ชีวิตข้ามั่นคง ในทางพระองค์ ครับทีนี้ก็ไปลองฝึกดูนะครับว่าเพลงนี้เป็นยังไงก็เล่นประมาณเมื่อกี้นะครับแล้วก็แบ่งฝึกในการท่อนเนาะโอเคแล้วเดี๋ยวยังไงถ้าเกิดว่าฝึกได้ไม่ได้ยังไงลองคอมเมนต์เข้ามาด้วยนะครับฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็หวังว่าเป็นพระพรกับพี่น้องในเพลงนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับขอบคุณครับ